สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีปีใหม่นะคะ ช่วงนี้ยังเป็นปีใหม่อยู่ ขอให้ทุกท่านนะคะ มั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ตลอดปีตลอดไปนะคะ วันนี้นำผ้าไหมสวยๆมาให้ชมค่ะ เป็นผ้าไหม ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ มีหน้านางชายครุยนะคะ สวยๆ ลายสวยๆมาให้ชมนะคะ สนใจผ้าไหม แอดไลน์เบอร์นี้นะคะ มาทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมก่อนใครค่ะ มาชมผ้าผืนแรกนะคะ ผ้าห้าตะกอทอยกดอกนะคะ สมปักปูมชายครุยนะคะ ผ้าเครือสมอค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผ้าเครือสมอนะคะ ลายเป็นแบบนี้ค่ะ เชิงบนล่าง สมปักปูมชายครุยนะคะ ห้าตะกอเครือสมอสมปักปูมชายครุยค่ะ เชิงบนล่าง ผืนนี้พิเศษตรงที่เป็นเครือสมอด้วยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้านะคะห้าตะกอร้านนี้ยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะจองมา เส้นใหม่ขึ้นแล้วนะคะ ผ้าไหมบางผืนก็ขึ้นบ้างแล้วนะคะ แต่ขึ้นไม่เยอะค่ะ ขึ้นแค่ประมาณ ห้าสิบ บาทร้อยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผืนนี้สวย ลายสวยมากละเอียดมาก ผ้าห้าตะกอนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุย ลายสวยมากค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ลายนี้สวยค่ะ หน้านางก็สวย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนนี้สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ลายสวยมาก ลายละเอียดยิบเลยค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนนี้เนื้อผ้าสวย ผืนต่อไปนะคะ ห้าตะกอ ทอยกดอก มีหน้านางชายครุย ลายนี้ก็สวยนะคะ เนื้อผ้าสวยมากค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ ผ้าผืนนี้ลายเป๊ะมากนะคะ สีสันสวยงามนะคะ เรียบหรูดูดีค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันสี่ร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สวยค่ะ ผ้าไหมสวยทุกผืนนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าไหมสวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ สวยเป๊ะเลย ทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ สมปักปูมชายครุยค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะ แบบนี้ ดูลายนะคะ ละเอียดยิบเลยค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ลายเป๊ะมากนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกเม็ดมะยมนะคะ มีหน้านางชายครุย แบบนี้ หน้านางแบบนี้ค่ะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ห้าตะโกโทยกดอกเม็ดมะยมมีหน้านางชายครุยนะคะ สีสวยๆ ผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าหกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ ทอสอดริมบนล่างนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ สามพันหกร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยราคาจะ สูงกว่า ห้าตะกอทอยกดอกมีหน้านางชายครุยนะคะ เพราะว่าผ้าผืนนี้มีแหล่งผลิตจาก อีกที่หนึ่งนะคะ คนละที่กับผ้าห้าตะกอนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาท ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ สนใจผ้าไหมสวย เบอร์นี้นะคะ แอดไลน์มาคุยกันได้ค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมทักมาค่ะ สวัสดีค่ะ